こんにちはทุกคนเคยเห็นคันจิตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้อ่านว่า 草 หมายความว่าหญ้าอะครับ คนญี่ปุ่นชอบใจตัวนี้แต่ไม่พูดใช้ในอินเทอร์เน็ต chatting หรือว่าคอมเมนต์ใน YouTube เห็นบ่อยครับ ทำไมคนญี่ปุ่น <laughs> ชอบใช้หญ้าจริงๆแล้ว 草 หญ้าในอินเทอร์เน็ต ว่าหมายความว่าหัวเราะอ๋อครับ เหมือนว่า คนไทยเวลาตลก ชอบกดตัวเลข5ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ไหม เหมือนกันกับ ถ้าญี่ปุ่นใช้คันจิ หญ้า 草กับเมื่อก่อนคือสมัยที่ผมเป็นนักเรียน20 ปีก่อน ไม่มีใครใช้ตัวนี้ครับ <laughs> สมัยผม กด ตัวนี้ครับ อันนี้อ่านว่าวาราอุอันนี้หมายความว่าหัวเราะครับก็ถ้าเรา กด ตัวนี้และแสดงตลกแต่ว่าตัวนี้ พิมพ์ขี้เกียจครับก็ถ้าอยาก พิมพ์ตัวนี้ต้องพิมพ์ฮิรากานะก่อนว่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นคันจิและกดโอเค แล้วก็ คันจิตัวนี้ออกมา หรือว่าเวลาเล่นเกมคนฝรั่งอเมริกายุโรปบางครั้ง เกมไม่รับ พิมพ์ภาษาญี่ปุ่นครับ ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษ alphabet ครับ ถ้าอย่างนั้นคันจิไม่มีก็เลยคนญี่ปุ่น โรมาจิวาราอุ เขียนแบบนี้อันนั้นก็ วาราอุขี้เกียจ เลย คนญี่ปุ่นจะเริ่มเปลี่ยนแค่กด W ก็ถ้าคิดภาษาไทยแค่กดตัวเลข5ฮ่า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 ง่ายมากใช่ไหม แต่ภาษาญี่ปุ่นวาราอุวาราอุวาราอุ วุ่นวายเลยคนญี่ปุ่นจะเปลี่ยน แค่กด ตัว W กับ W ว่า มาจากวาราอุโนวาครับ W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  อันนั้นก็แสดงตลกหัวเราะหลังจากนั้นบางคน เห็น ตัว W เยอะๆ อ๋ออันนี้ดูเหมือนว่ามีหญ้าเยอะๆ <laughs> และ บางคนเล่นภาษาและ แทนที่จะกด W เขา กดตัวคันจิ草ครับ ทำไมครับเป็นวิธีขี้เกียจ ก็ขี้เกียจแต่ว่าอันนั้นเป็นเล่นภาษาตลกครับเลยบางคนเริ่มใช้คันจิตัวนี้草และคนอื่นเห็นอ๋ออันนี้ตลกผมก็ใช้และหลายคนใช้แล้วแล้วสมัยนี้บางคนเล่นคำนี้มากกว่าครับ เช่นพิมพ์คำนี้ไดโซเกนไดโซเกนได้ใหญ่โซเกนคือทุ่งหญ้าครับ ก็ทุ่งหญ้าใหญ่หญ้าเยอะๆตลกมาก หรือว่าถ้าไม่ตลกเลย พิมพ์อันนี้草も生えない草も生えないอันนี้ไม่มีหญ้าเลยไม่ตลกเลยคำนี้เป็นเน็ตแสลงอย่าใช้ในทำงานอย่าใช้เวลาทางการนะครับ ก็ใช้กับคนสนิทเท่านั้นนะครับ แล้วก็คำนี้ไม่น่าพูดครับ ก็ใช้ในอินเทอร์เน็ตพิมพ์นะครับ ถ้าพูด草ผมรู้สึกว่าเขาเป็นโอตาคุครับ นักเรียนบางคนถามผมว่าเซนเซใช้ไหมใช้草ไหม ผมเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ค่อยใช้ครับ แต่ว่าเวลาถ้าเรากด www อันนั้นใช้บ่อยครับ เพราะว่าสะดวก ยังไงก็เล่นภาษาสร้างคำใหม่อันนั้นสนุกดีครับ ทุกคนก็พิมพ์คอมเมนต์草หรือว่าสร้างคำใหม่สร้างประโยคใหม่เองและพิมพ์ก็ได้ครับじゃあ今日はここまで。じゃあまた。